แล้วฉันถามทำไมไม่ตอบ มัวแต่ทำอะไรอยู่ นี่เธอได้ยินที่ฉันพูดไหมเนี่ย เงียบทำไม ยังไงทำไมไม่ตอบ คุณพูดรัวขนาดนี้ ฉันจะมีช่องว่างตรงไหนตอบล่ะคะ แต่เท่าที่ฟังคุณพูด ฉันคงไม่ต้องเยี่ยมคุณละมั้งคะ ถ้าตื่นมาแล้วเกรี้ยวกราดใส่ฉันได้ขนาดนี้ ก็น่าจะหายดีแล้ว ประพลตัดพ้อนี่เธอไม่คิดจะห่วงกันเลยใช่ไหม ปานตะวันอธิบายอย่างใจเย็นว่าวันนี้ต้องทำงาน เขากำชับ เสร็จงานตอนไหนก็ให้มาหา เธอรับคำวางสายยิ้มอย่างสบายใจที่รู้ว่าเขาปลอดภัย ประพลเองก็ยิ้มออกที่ได้พูดคุยกับเธอ โดยไม่รู้ว่าปัทมาแอบฟังอยู่หน้าห้องพักฟื้นอย่างไม่พอใจนัก เปิดประตูโผล่เข้ามา ใช้โทรศัพท์เสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วปัดขอคืนด้วยค่ะ ปัทมาเอามารับมือถือคืนจากประพลก็เดินมานั่งที่โซฟา พิมพ์ข้อความไปหาปานตะวัน วันนี้ฉันว่าเธอทำงานเหนื่อยแล้ว กลับไปพักเถอะไม่ต้องมาหรอก อึดใจข้อความนี้ไปถึงปานตะวันซึ่งกดอ่านแล้วเริ่มหงุดหงิดกับอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของประพล เพราะคิดว่าเขาเป็นคนส่งข้อความมาหา อะไรของเขานะ เอาแต่ใจตัวเองชะมัด เลิกงานแล้ว อานนท์กำลังจะเดินไปที่ลานจอดรถ ปณิตาซึ่งรอท่าอยู่ปราดมาถามว่าจะไปไหน เขาพูดดักคอที่ถามเพราะเป็นห่วงหรือว่าอยากจับผิด ถ้าให้ตอบตามตรงก็จับผิดค่ะ แล้วตกลงพี่นนท์จะไปไหนคะ ก็ว่าจะไปดูคุณปานเล่น จะไปด้วยกันไหมล่ะ จะได้เลิกตามจับผิดพี่สักที ก็ดีค่ะ ถือโอกาสทำงานสักหน่อย เดี๋ยวจะมีคนแถวนี้หาว่านี้ไม่ทำงาน มัวแต่ตามตูดผู้ชายทั้งวัน ก็ไปสิ แต่ไปรถคนละคันนะ เพราะขากลับพี่ต้องไปส่งคุณปานที่บ้าน หรือถ้าขากลับไม่มั่นใจว่าพี่จะไปส่งคุณปานหรือเปล่า จะได้ขับรถสะกดรอยตามไป พี่นนท์น่ะ ปณิตาค้อนอานนท์หนึ่งวงฐานรู้เท่าทันความคิดของเธอ ระพีพรยังคงนั่งรอปานตะวันอยู่ในรถซึ่งจอดอยู่หน้าบ้านจนค่ำมืด ยังไม่มีใครกลับมาจึงสั่งให้คนขับรถพากลับ คล้ายกับจันทนีที่เพิ่งเดินเลี้ยวหัวมุมถนนไปอย่างเฉียดฉิว ทางด้านอานนท์กับปณิตาตามมาที่ผับ ซึ่งปานตะวันกับวงขึ้นแสดง แขกในร้านต่างร้องเพลงตามซิงเกิลใหม่ของวงที่เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานอย่างสนุกสนาน มินจูยืนดูอยู่ข้างเวทีปลื้มมาก อานนท์เองก็ปลื้มไม่แพ้กันที่เพลงเป็นที่รู้จักของผู้คน ปณิตากลับไม่ชอบใจนักที่เห็นปานตะวันประสบความสำเร็จ ครั้นร้องเพลงจบบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามารุมล้อมปานตะวันกับเพื่อนๆ ขอเซลฟี่ด้วย ปณิตาเห็นเธอกับเพื่อนๆเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ ก็อารมณ์บูดขึ้นมา เมื่อได้เวลากลับบ้าน อานนท์อาสาจะไปส่งปานตะวันเอง ตามพยายามทักท้วงว่าพวกเรามีรถของบริษัท ตามรับตามส่งอยู่แล้วไม่ต้องรบกวนใคร ปานตะวันเห็นอานนท์ส่งสัญญาณบางอย่างมาให้ก็รู้งาน ตั้มเดี๋ยวปานกลับกับคุณนนท์ดีกว่า งั้นไปครับคุณปาน อานนท์ว่าแล้วเดินนำปานตะวันไปที่รถ ปณิตาอดแขวะตั้มไม่ได้ เฮ้อ จะทำไงดีล่ะทีนี้ ผู้หญิงเขามีตัวเลือกดีกว่านายตั้งเยอะ ก็ดีนะ ผมจะได้รู้ว่าของที่ผมชอบมีค่าขนาดไหน ดีกว่าของที่ไม่มีใครเอา พูดพลางตั้มมองปณิตาหัวจรดเท้าอย่างเหยียดเหยียดก่อนผลักไปขึ้นรถตู้ทิ้งให้ปณิตาเต้นเร้าๆด้วยความแค้นอยู่ตรงนั้น ระหว่างนั่งมาในรถ อานนท์ชวนปานตะวันไปเยี่ยมประพลก่อนแล้วค่อยพาเธอไปส่งบ้าน เธอนึกถึงข้อความของประพลที่บอกเธอว่าไม่ต้องมาเยี่ยมก็น้อยใจ จึงบอกอานนท์ว่าขอกลับบ้านเลยดีกว่า เขาใจชื้นขึ้นมาได้บ้างที่เธอดูจะไม่ห่วงประพลเท่าใดนัก ในเวลาต่อมาประพลเห็นอานนท์มาเยี่ยมตัวเองคนเดียวไม่มีแม้แต่เงาของปานตะวัน ทั้งน้อยใจทั้งหงุดหงิดผ่านไล่ทั้งอานนท์และปัทมาให้กลับบ้านไป อ้างอยากอยู่คนเดียว โอเค งั้นฉันกลับ แล้วนี่ที่ชาร์จแบตมือถือของแก แล้วก็อย่าลืมโทรหาแม่แกด้วย ป่านนี้คงตามหาตัวแกให้วุ่น โดยเฉพาะยายนี้ตามหาแกวุ่นวายทั้งวัน แล้วคุณจะกลับด้วยกันเลยไหม อานนท์หันไปทางปัทมา ไม่ ปัจจะอยู่ดูแลคุณประพล น่าเบื่อ แกพากลับไปหน่อยปะ ฉันอยากพัก ประพลไล่ปัทมาซ้ำ เธอจำใจกลับพร้อมกับอานนท์ จากนั้นไม่นาน ขณะปณิตากำลังรายงานเรื่องปานตะวันทำงานทั้งวัน แถมตอนกลับบ้านยังมีอานนท์ไปส่งให้นันทิตาฟัง มีสายเรียกซ้อนจากประพลเข้ามา นันทิตารีบบอกเธอว่าประพลโทรมา ขอตัววางสายก่อนแล้วกดรับสายจากลูกชาย ถามว่าหายไปไหนมาทำไมไม่กลับบ้าน ท่านเป็นห่วงแทบแย่ ผมเบื่อนะครับ เลยขอพักสมองที่ต่างจังหวัด คุณแม่ไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วจะกลับเมื่อไหร่ อีกสัก 3-4 วันนะครับ แค่นี้นะครับคุณแม่ รักคุณแม่นะครับ พูดแค่นั้นประพลรีบวางสาย กลัวแม่จับโกหกได้ นันทิตาสงสัยว่าลูกมีเรื่องปิดบัง รีบโทรกลับไปหา แต่โทรไม่ติด ปานตะวันเห็นปัทมากลับบ้านไม่ได้อยู่เฝ้าประพล แอบย่องไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาล ค่อยๆแง้มประตูห้องเข้ามาเห็นเขาหลับไปแล้ว โดยเปิดซิงเกิลใหม่ที่เธอเป็นคนร้องไว้ด้วย เธอขยับผ้าห่มให้เขาแล้วกลับออกมา ผ่านมาหลายวันแล้วที่ประพลรอให้ปานตะวันมาเยี่ยม แต่ไม่เห็นแม้เงา เขาได้แต่ตามดูเธอผ่านทางหน้าจอทีวีที่มีรายการสัมภาษณ์สดเธอกับเพื่อนๆ พวกเธอกำลังดัง ใครๆก็อยากได้ไปออกรายการ ทำให้คิวโชว์ตัวแน่นเอียด ประพลดูปานตะวันในทีวีไปพลางบ่นไปด้วยว่าถ้ามาเยี่ยมไม่ได้ โทรหาก็ยังดี แต่นี่เงียบกริบ ตัดสินใจจะเป็นฝ่ายโทรหาเธอเอง แต่แล้วเปลี่ยนใจ ทำไมฉันต้องโทรหาเธอด้วย เธอต่างหากที่ต้องห่วงฉัน แล้วก็โทรหาฉัน ใหญ่แมวเอ้ย เสร็จงาน อานนท์พาปันตะวันมาส่งบ้าน อดถามไม่ได้นี่เธอไม่คิดจะไปเยี่ยมประพลบ้างเหรอ เธอรู้จากปัทมาว่าเขาไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ไม่รู้จะไปทำไม อานนท์ไม่เซาซีอะไรอีก ขับรถจากไป เธอเดินเข้าตัวบ้าน เจอตั้มนั่งรออยู่ก็แปลกใจ มาที่นี่มีอะไรหรือเปล่า เขาสังเกตเห็นว่าพักนี้เธอสนิทกับคุณนนท์จังเลย เธออ้างว่าสนิทกันแค่เรื่องงาน ตั้มเท้าความว่าจำเมื่อก่อนได้ไหม เวลาที่เราสามคนเสร็จงาน จะต้องไปหาอะไรกินกัน หาอะไรสนุกสนุกทำ แต่ตอนนี้มันไม่มีเวลาเนอะว่าไหม บางทีตั้มว่าน่าจะเป็นอย่างเมื่อก่อน ตั้มมีความสุขแล้วก็สนุกกว่านี้ อีกถึงจะลำบากกันหน่อย แต่ก็มีความสุข ปานว่าไหม งั้นเอาเป็นว่าถ้าพรุ่งนี้เสร็จงานแล้ว เราไปหาอะไรกินกันไหม ปานตะวันยิ้มให้เขาอย่างอารมณ์ดี ตั้งแต่ประพลโทรมาครั้งนั้นก็ไม่ติดต่อกลับมาหานันทิตาอีกเลย ท่านบอกกับปณิตาว่า พยายามโทรกลับไปหาเขาก็ไม่ติด แล้วถามถึงปานตะวันมีอะไรเป็นพิรุธบ้างไหม เธอส่ายหน้า มันออกไปทำงานตามตารางที่ทางค่ายจัดไว้ให้ทุกอย่าง แถมยังมีพี่นนท์คอยรับคอยส่งตลอดเวลา นันทิตางงไม่หาย แล้วนี่ตะพลหายไปไหน หรือพี่พลมีคนอื่นซุกไว้ที่ไหนอีก ไม่น่านะ ตะพลไม่ใช่คนที่จะมั่วไปเรื่อยแบบนั้น ถ้าเป็นเมื่อก่อนปณิตาคงเชื่อว่าเขาไม่ได้มั่ว แต่ตอนนี้มีนางปานตะวันเข้ามา เธอชักไม่แน่ใจ นันทิตาขอร้องให้เธอใจเย็นๆก่อน เธอเย็นไม่ไหวประกาศกร้าว จะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด ยิ่งต้องมาแพ้ให้กับผู้หญิงชั้นต่ำอย่างปานตะวัน เธอคงยอมไม่ได้ ไม่ว่าอย่างไร เธอต้องแต่งงานกับพี่พลให้ได้ หมออนุญาตให้ประพลกลับไปพักฟื้นต่อที่บ้านได้ อานนท์กับปัทมาพาเขาออกจากโรงพยาบาล โดยแวะส่งเธอก่อน ครั้นมาถึงบ้านของเธอ ประพลชะเง้อคอยาว มองหาปานตะวันแต่ไม่เห็นจันทนีออกมา พอดีร้องทักประพลว่าหายดีแล้วใช่ไหม โชคดีที่ไม่ตาย ไม่อย่างนั้นท่านกับลูกคงจะแย่ ปัทมาชักเคืองที่แม่พูดจาไม่เป็นมงคล ทำท่าจะเถียงกัน อานนท์ต้องเข้าไปกั้นกลาง ก่อนถามว่าปานตะวันไม่อยู่เหรอ อยู่ในบ้านนั่นแหละค่ะ แต่เห็นว่ากำลังจะออกไปทำงาน นั่นรถมารับพอดีเลย จันทนีหันไปมองรถตู้ของบริษัทที่แล่นมาจอดหน้าบ้าน ประพลซึ่งนั่งอยู่ในรถเห็นปานตะวันเดินออกมา รีบเมินหน้าหนี เธอหมั่นไส้เขาที่ทำเมินไม่มอง ก็เลยทักแต่อานนท์ทำให้เขาน้อยใจ ชวนอานนท์กลับกันได้แล้ว อานนท์บอกเธอว่าเดี๋ยวไปส่งประพลแล้วจะแวะไปรับหลังงานเลิก ประพลได้ยินอย่างนั้นก็ยิ่งหงุดหงิด จะไปกันได้หรือยัง มัวแต่คุยกันอยู่ได้ ปานไปก่อนนะคะคุณนนท์ไปส่งคนป่วยเถอะ หงุดหงิดขนาดเนี้ย เดี๋ยวหัวใจวายกันพอดี ปานตะวันยิ้มยิ้มให้ประพล แต่เขายังงอนไม่หาย ที่เธอไม่ไปเยี่ยมเมินหน้าหนีไปทางอื่น เธอก็เลยไม่สนใจอะไรอีก เดินไปขึ้นรถตู้ อานนท์ลาจันทนีแล้วขึ้นรถขับออกไป จันทนีบอกกับปัทมาว่ามีธุระแล้วขยับจะไป ปัทมารู้ทันว่าธุระของแม่คือเข้าบ่อน อวยพรให้โชคดี ขอบใจ ถ้าวันนี้กูได้กูจะซื้อเป็ดพะโล้มาให้กิน พูดจบจันทินีเดินลิ่วออกไป ส่วนปัทมาเดินเข้าตัวบ้าน ระหว่างนั่งมาในรถประพลบอกอานนท์ ว่ายังกลับบ้านตอนนี้ไม่ได้ เพราะต้องกินยาต้องทำแผลอีก หากแม่ของเขามาเห็น เขาเป็นเรื่องแน่ อานนท์เสนอให้ไปพักที่คอนโดของตนก่อน เขาเห็นดีด้วย อานนท์สงสัยแล้วเขาจะบอกกับแม่อย่างไร เขาบอกท่านไปแล้วว่าเขาอยู่ต่างจังหวัด โทรไปบอกยายนี้บ้างก็ดี จะได้เลิกวุ่นวายสักที แกดูแลตนเองได้นะ เพราะช่วงนี้ยุ่งๆ ฉันคงไม่มีเวลาไปดูแลแกที่คอนโด หรือจะให้จ้างพยาบาลพิเศษมาให้ประพลดูแลตนเองได้ ไม่ต้องจ้างพยาบาลให้เสียเงินเปล่าๆ ฝ่ายรพีพรยังไม่ละความพยายาม แวะมาหาปานตะวันที่บ้านอีก เจอปัทมาอยู่เพียงลำพัง เธอไม่อยากรับแขกของพี่สาวไล่รพีพรไปให้พ้น ครั้นเห็นหน้าอีกฝ่ายชัดๆ ก็จำได้ว่ารพีพรคือคนที่วิ่งตามแม่ของเธอเมื่อวันก่อน รพีพรยอมรับว่าเป็นตนเอง ถามถึงจันทนีอยู่บ้านไหม ไม่อยู่ ไม่มีใครอยู่ แล้วเนี่ยขนาดแม่ฉันยังต้องวิ่งหนี นอกจากตำรวจแม่ฉันไม่เคยวิ่งหนีใคร ท่าทางจะไม่ใช่คนดีนะเนี่ย จะไปไหนก็ไป ปัทมาผลักรพีพรจนเซเกือบล้ม แล้วปิดประตูรั้วใส่ก่อนเดินเข้าบ้าน รพีพรต้องกลับไปอย่างผิดหวังอีกครั้ง